วันนี้มีเป็ดมาขอขนมกินน่ะ อ่ะ เอาไหมเอาไหม ไม่เอาเหรอ มันกินอะไรรู้ปะ พอดีว่าเมื่อกี้เด็กกลุ่มเมื่อกี้เขากินไอติม แล้วเขากินหก มันเลยมากินไอติม <laughs> เมื่อกี้เราก็ทำขนมปังหก มากินบนนี้สิ ไปกินบนพื้นทำไมสกปรก มากินบนเก้าอี้นี้มาเร็ว โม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 อันเนี่ยวางไว้ตรงนี้ ไปตรงนี้ ดูที่จะมีใครฉลาดบินมามั่ง มองบนสิ มองบน มองต่ำทำไมเราจะกลายเป็นสารคดีสัตว์โลก ไม่มีใครเห็นเลย แต่มันชอบกินไอติม มีบุหรี่ให้สูบด้วย กินบุหรี่ไหม
รถไฟมีรอบตอนนี้ 15:35
เนี่ยเมื่อกี้เนี้ยไอตัวเนี้ย มันคาบไอติมอ่ะ หรือคาบอาหารนะไปให้อีกตัวนึง แล้วก็ป้อนกับปากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ มันป้อนให้อ่ะ อันนี้เป็นลูกแน่เลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ มันมากินแล้วอ่ะเมื่อกี้ มันมากินขนมปังของเราแล้ว แสดงว่าตัวนั้นมันฉลาด เนี่ยตัวนี้เป็นแม่แน่เลย นี่มันป้อนลูก แม่ผอมเชียโห ดู แม่ผอมเลยอ่ะ แล้วมาหยิบแล้วเสร็จปุ๊บแล้วไปป้อนให้ลูกอ่ะ ลูกอ้วนแล้วไม่ต้องแล้ว ดูดิมันเหมือนกับว่ามันพยายามบินนะ ไอตัวซ้ายอ่ะ มันเป็นเด็กนะ แล้วมันบินไม่ ดูดิมันพยายามบินน่ะ เอาบินได้นี่หว่าโธ่